สวัสดีครับ เช่นเคยนะ ก่อนจะเริ่มคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ เช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของโหงวเฮ้งใบหูครับ แหมพอพูดถึงเรื่องโหงวเฮ้งใบหูต้องบอกเลยว่ามีในตำราเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะสมัยก่อนผมเห็นในร้านหนังสือซีเอ็ดเลย หรือว่าอมรินทร์เอยอะไรก็ช่างนะ ก็จะมีหนังสือขายตลอดนะครับในเรื่องของ หนังสือเกี่ยวกับโหงวเฮ้งใบหูนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพูดกันเลยว่า เอ๊ะโหงวเฮ้งใบหูเนี่ยแบบไหนเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่หูสูงกว่าตานะ เพราะเขาบอกว่าคนที่หูสูงกว่าตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จเร็ว มีความทะเยอทะยานสูง ตัดสินใจรวดเร็ว แต่อาจจะไม่รอบคอบนะ แต่ว่าก็คือความสำเร็จค่อนข้างมาเร็วนะครับ จึงมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายนะ ก็อาจจะต้องระวังสักหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าหูต่ำกว่าตา ในกรณีหูต่ำกว่าตาเนี่ยหลักโหงวเฮ้งเขาบอกว่าตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบ คนรอบคอบเลยคนรอบคอบแบบนี้เนี่ยคนมองก็จะว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือจังเลยนะครับ ต่อมานะครับผมถ้าเกิดกรณีหูใหญ่นะครับเพราะบอกว่าถ้าเกิดคนหูใหญ่คือเป็นคนที่กระตือรือร้นสุขภาพแข็งแรง เปิดเผย รับมือกับปัญหาหนักๆได้ดี แล้วก็มีคน support รอบข้างนะครับ แล้วต่อมาถ้าเกิดหูเล็กนะครับกรณีหูเล็กเขาบอกเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจต้องใช้ความพยายามในการร่วมมือคนอื่น แต่ถ้าหูเล็กนะแต่ใบหูเนี่ยสวยงามและหนาเนี่ยก็จะมีความคิดและอุดมคติที่มุ่งแต่ความสำเร็จนะจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดหูหนาล่ะ กรณีหูหนาเขาบอกว่าโหงวเฮ้งคือมีคนฉลาดมีศักยภาพพลิกแพลงเก่ง แล้วก็สามารถนำสิ่งรอบข้างและคนรอบตัวมาใช้ประโยชน์ ให้สร้างความสำเร็จแก่ตนได้ ฟังดูเหมือนจะดีนะแต่หลังๆมันดูแปลกๆนะครับผม คราวนี้ต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นหูบางล่ะเขาบอกว่าถ้าหูบางเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกเร็วรักง่ายเกลียดง่ายยึดความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ แล้วก็แต่ถ้ารูปทรงดีนะจะมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีครับ คราวนี้ต่อมาถ้าเกิดว่าขอบใบหูด้านนอกชัดเจนนะครับเขาบอกว่าคนที่มีหูลักษณะนี้เนี่ยสติปัญญาดีเป็นนักปฏิบัติ มีความสามารถในการคุมจิตใจทำงานหนักวางใจได้ แต่ถ้าเกิดขอบหูด้านในชัดเจนนะครับก็คือเป็นคนที่แบบเน้นทำมากกว่าพูดนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และคราวนี้ถ้าเกิดขอบในหูเนี่ย ปลิ้นออกมาก็บอกเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย ดื้อรั้นเป็นนักจินตนาการชอบคิดชอบฉายเดี่ยว ชอบวันแมนโชว์นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นหูแนบกับศีรษะนะกรณีหูแบบเหมือนแบบแนบติดกับศีรษะพอสมควรนะเขาบอกเป็นนักฟังที่ดี เป็นนักคิดแบบอนุรักษ์นิยม แล้วก็ชอบปฏิบัติตามแบบ เขาเป็นคนหัวเก่าก็ไม่เชิงนะแต่ก็คือเป็นพวกแบบชอบปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับผม คราวนี้ถ้าเป็นคนหูกลางล่ะอาจจะเห็นกันง่ายๆนะหูกลางนะครับหูกลางเขาบอกเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นข่าวสารไวแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ดี คราวนี้ถ้าเป็นหูลมหูบนแหลมโอเคโทษทีนะหูบนแหลมนะอาจจะเหมือนแบบเขาเรียกนะในหนังนะครับหูบนแหลมเขาบอกว่าเป็นคนที่รับรู้เร็วแล้วก็ไวต่อสถานการณ์แล้วก็ เขาเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณในการทำงานแล้วก็ช่วงชิงโอกาสที่ดีนะครับคราวนี้ถ้าเป็นหูล่างแหลมล่ะหูล่างแหลมเขาบอกว่าเป็นคนมองการไกลเป็นคนฉลาดแต่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ คราวนี้ต่อมานะ หูมนก็คือเป็นขอบมนอะไรนี้นะเขาบอกเป็นคนที่มีความเป็นศิลปิน มีไอเดีย มีครีเอทีฟมีศิลปะ เป็นคนที่ดูดีมีชีวิตชีวานะครับ คราวนี้นะเป็นหูเหลี่ยมนะสำหรับหูเหลี่ยมก็คือเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจซื่อสัตย์เป็นคนที่ยุติธรรม สุดท้ายถ้าเกิดกรณีหูยาวนะครับเขาบอกว่าคนหูยาวเนี่ยนิสัยคือเป็นคนมุ่งมั่น คิดในเชิงบวก เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็มีคนที่ยึดในกฎสูงนะครับ โอเคครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของหูโหงวเฮ้งหูนะว่าแบบเอ๊ะโหงวเฮ้งแบบนี้ลักษณะนิสัยยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ